สวัสดีครับผมผมนะครับ มื้อนี้ครับผมมีความฝันจากพ่อเซียนครับมาเล่าให้ฟัง คือพ่อเซียนครับ ส่วน ใหญ่ครับ เล่าสิบอกว่า เราเนี่ยเน้นเลขสามตัวครับเป็นหลัก งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับพ่อเซียนแกถูกเลขสี่หกครับแต่ก็ถูกนิดเดียวครับ ถูกไม่เยอะครับ งวดนี้ครับแปลกมากเลยหลายๆคนครับถูกเลขถูกเลขไม่เยอะ ถูกนิดเดียว สงสัยแสดงว่างวดนี้ ต่างคนต่างไม่ชอบเลขสี่หกนะ แต่ว่าอาจจะถูกเลขแค่ ตัวที่เราคิดว่าเฮามัก แต่ว่าเราไปชอบ ตัวที่เราซื้อเยอะมากกว่าตัวที่เราไม่ชอบ เราซื้อน้อยครับเลยเลยสี่หกครับก็เลยซื้อน้อย งวดนี้ครับพ่อเซียนแกบอกว่าแกมั่นใจไหม แกไม่เคยฝันครับ แกไม่เคยฝันลักษณะแบบนี้ครับแกฝันว่า รถครับ ไปดับอยู่ในป่าช้า ไปดับอยู่ในป่าช้าครับรถเป็นรถของพ่อเซียนนะครับ เป็นความฝันเด้ คือหลังจากที่ว่า เลขออกแล้วไม่กี่วันเพิ่นมาฝันเพิ่นมาฝันว่าเพิ่นน่ะไปร่วมงานศพครับแล้วก็ จากบ้านศพ ไปป่าช้านี่คือมันใกล้ คือ แต่ละคนนี่คือเขาจะเอาเอาศพครับไปเผาอยู่ป่าช้า แต่ก็หนึ่งในนั้นคือพ่อเซียนครับขับรถตัวเองเพื่อที่จะไปป่าช้า บาดพ่อขับไปครับ พ่อเซียนเป็นคนขับ แล้วก็มีคนคนนั่งท้ายกระบะครับ เยอะเติบอยู่ เราก็ขับไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยช่วงที่ว่าขับไปเนี่ยคือรถยังปกติอยู่คนก็เยอะอยู่ บัดพ่อไปถึงปราสาทแล้วครับที่ว่าเขาพากันทำพิธีเนาะแบกศพแบกหยังแบกโลงครับไป ไปอยู่ใน กองพรครับเขาก็เฮ็ดพิธีจนเผาแล้วครับ แล้วก็ขากลับครับบัดนี้ ต่างคนต่างกลับได้ครับบัดนี้ต่างคนต่างกลับซึ่ง พ่อเซียนครับเป็นรถคันสุดท้ายครับที่ว่าจะออกจากป่าช้า เราครับ พยายามหมุนกุญแจครับ พยายามหมุนกุญแจ หมุนกุญแจเท่าไหร่ครับก็ สตาร์ทบ่ติดบัดนี้ สตาร์ทยังด้นนะครับแต่ก็สตาร์ทรถไม่ติด ที่สำคัญครับ คนอื่นกลับหมดแล้วนะครับเหลือแค่พ่อเซียนกับรถยนต์ของพ่อเซียนแค่ คนเดียว เราก็แนมซ้ายแนมขวาครับแนมซ้ายแนมขวาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ พยายามสตาร์ทพยายามสตาร์ทพยายามสตาร์ทมันก็แชะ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 ประมาณนั้นครับก็คือมันไม่ติด ตอนมาก็คือยังมาปกติอยู่เลยคนก็เต็มรถบัดพ่อขากลับครับไม่มีใครกลับกับพ่อเซียนครับ เพราะว่าเราเป็นรถคันสุดท้ายครับที่ว่าจอดอยู่ คนหนึ่งครับเขาเป็นรถรถคนอื่นหมดเลย พ่อเซียนครับ นั่งแบบใจสั่นเลย นั่งแบบใจสั่นจน จนคิดว่า เอาจังไหนวะ เอาจังไหนวะ กลัวมาก กลัวกลัวเนาะพอมันค่ำเนาะสี่โมงสี่โมงเย็นล่ะห้าโมงเย็นล่ะ รถก็สตาร์ทบ่ติด สุดท้ายครับ พ่อเซียนก็ ช่วยเหลือตัวเอง คือ เล่ากับปลดเกียร์ว่าง ปลดเกียร์ว่าง แล้วก็เอามือครับ มือซ้ายจับพวงมาลัย มือขวา จับรถครับ เราก็ยู่ครับ ยู่ไปนี่ ยู่รถ คล้ายๆว่าลักษณะเหมือนจะกระตุกรถนะครับ พอเป็นรถเกียร์ธรรมดาเราก็อยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียว อยู่จนเมื่อยจนเหงื่อแตกครับ ยู่ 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 ลากไปครับ ลากไปบัดพ่อได้สักพักหนึ่งแล้วก็แล่นแล่นแล่นแล้วก็โดดขึ้นรถ แล้วก็สตาร์ทรถครับ ติด เราพยายามสตาร์ทรถอยู่ในป่าช้านะคือนานมาก สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด แต่ บัดพ่อ เข็นออกจากป่าช้าครับ เข็นไปแล้วก็ ไปกระตุกครับ ติด ใจเราเหี่ยวเลยครับ ใจเราห่อเหี่ยวเลย นี่คือความฝันของพ่อเซียนครับ แล้วฝันแค่นี้ ฝันว่ารถมันสตาร์ทบ่ติดครับ รถมันดับ แล้วก็สตาร์ทไปติดอยู่ในป่าช้า ถ้าถามว่าทะเบียนรถมาบ่ พ่อเซียนตอบเลยครับว่า มันเป็นเลขที่แปลกนะ เป็นเลขที่แปลกมาก หรือว่างวดนี้มันจะมาเบิ่นอีกบ่ งวดเมื่อกี้ยังออกสี่สี่เลย หรืองวดนี้จะออกทะเบียนรถของพ่อเซียนครับ ทะเบียนรถของพ่อเซียนนะครับ เลขของเราคือ แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ครับ นี่คือเลขของพ่อเซียน พ่อเซียนครับตอบได้ครับว่า ถ้าหากว่าอยากเน้นเลขบนครับ เน้นเลยครับเลขบน เน้นเป็น แปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หรือ แปดหนึ่งหนึ่ง ครับ เน้นเลยครับ ให้เน้นเลย สามหางครับ แปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หรือ แปดหนึ่งหนึ่ง ครับ เน้นเลยครับ เผื่อมันจะมาเลขเบิ้ล นะครับ ลองมาครับ เผื่อมันจะมาอีก บางเทื่อครับ เลขแปลกๆมันอาจจะมาก็ได้ อีกอย่างหนึ่งครับ เราบ่เคยฝันลักษณะแบบนี้ ส่วนใหญ่จะพ่อเซียนคือจะฝันเห็นผีฝันเห็นหยังฝันเกี่ยวกับบ้าน แต่งวดนี้คือเราฝันว่าเราขับรถครับไปป่าช้าไปร่วมงานศพ แต่บัดพ่อขากลับครับ รถสตาร์ทไม่ติด รถมันดับ เราบ่เคยฝันแบบนี้ ปกติรถของพ่อเซียนก็คือมันก็ยังเป็นรถใหม่อยู่ครับเนาะ เราถือเลขหลายครับ จนเราได้ออกรถใหม่ใช่ไหมมันก็ยังเป็นรถใหม่อยู่เลย มันไม่มีปัญหาครับ แต่ในความฝันคือมันมีปัญหา ทั้งๆที่ว่ามันไม่ใช่รถเก่าบ่ใช่รถอย่างไรตอนขับมาก็คือยังปกติอยู่เลย แต่ว่าตอนพ่อขากลับปะเนี่ย กลับ ไม่ได้ ส่วนศพครับ ไม่รู้ครับว่าเป็นศพใคร บ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ในความฝันเนาะก็แค่ไปร่วมงานครับ ไปร่วมงานแล้วก็ขากลับเฉยๆครับ แค่นั้นเอง แต่หลักๆไม่น่าเกี่ยวกับ ศพ แต่หลักๆน่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถมากกว่า เพราะว่าจู่ๆมันก็บ่สตาร์ทบ่ติดเท่านั้นน่ะ แต่ร้อยวันพันปีขับก็บ่เป็นหยังได้ล่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งคือรถรถคันนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่ๆด้วยซ้ำออกมาได้ไม่กี่เดือนครับเพิ่งออกบางปีนี้ด้วยซ้ำ เนี่ย รถของเก่ารถของเราครับ ยังใหม่อยู่เลย แต่ว่าทะเบียนเราครับแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง มันบ่แน่นะครับเนาะอาจจะมาก็ได้เนาะขนาด ซี ซี ยังออกงวดนี้หนึ่งหนึ่งอาจจะมาก็ได้เราก็เลยบอกว่า ผู้ใดเน้นเลขสามตัวก็ลองดูก็ได้ แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับอย่าลืมครับเราบอกเน้นสามตัวคือแปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งหรือแปดหนึ่งหนึ่งส่วนเลขที่ว่าเราเพิ่มเติมครับ ทะเบียนรถอาจจะมาเลขสามตัวแต่ถ้าเป็นเลขล่าง อาจจะติดศูนย์ไหมเพราะว่าหนึ่งรถมันดับ แล้วก็อยู่ในป่าช้าแล้วก็เกี่ยวคนตายถ้าติดศูนย์นะครับเด้อ พ่อเซียนครับเราอันนี้คือเลขล่างส่วนตัวเด้ เน้นเลขทะเบียนรถคือเน้นเลขสามตัวบนแต่ถ้าเป็นเลขล่างครับพ่อเซียนแกตัดให้ อาจจะเป็นศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หรือเจ็ดหนึ่ง ก็ได้ครับนี่อาจจะเป็นเลขล่าง แต่เลขสามตัวเนี่ยอาจจะอยู่ในทะเบียนรถก็ได้ บอกไปเอามาบางทีมันก็หลายเลขครับแต่หลายๆคนครับถ้าหากว่าชอบก็ลองจดไว้ก็ได้ผมก็คิดว่านะครับบางคนครับน้อยคนครับร้อยคนจะซื้อเลขแค่ตัวเดียวเนี่ย มีแค่ไม่กี่คนครับแต่ถ้าหลายๆคนครับ ถ้าดูตัวเลขจากหลายๆเจ้าหลายๆฝันหลายๆคนครับลองจดไว้ลองเปรียบเทียบก็ได้ครับว่าเลขตัวไหนที่ว่าถ้าเฮามันถ้าเฮามาแห้งๆ คนนี้มีเลขตัวนี้บอสินะครับ ผมนะครับเนาะ ผมคิดว่า ตัวเลขที่ว่ามักมีหลายๆเจ้ามันมักบ่ออกเลยนะครับมันมักออกตรงที่ว่าเป็นเลขแปลกๆมากกว่านี่คือ เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนี่คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมก็ซื้อหลายกันนะนี่ ผมซื้อหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งครับมันไม่ออก บนไหนครับเนาะมันอาจจะออกงวดนี้ก็ได้ทะเบียนรถของพ่อเซียน แต่ว่าเซียนเนี่ยคือเลขสามตัวพ่อเซียนครับซื้อเยอะนะครับ สามพัน คูณ สามพัน เนี่ยแกก็เคยซื้อมาแล้วงวดนี้ไม่แน่ครับเป็นเลขที่แกบอกว่ามันแปลกแล้วก็เป็นเลขที่แกชอบด้วย หนึ่งพฤศจิกายนหกหกให้ทุกคนมันมาครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ